สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันตอนเย็นกับบรรยากาศที่ฝนตกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเอามาม่ารสหมูน้ำตกมารีวิว แต่อันนี้เป็นแบบมาม่าธรรมดานะคะ ไม่ใช่มาม่ายี่ห้อโอเคค่ะ แล้วก็จะเอาเสียงของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า ห้าจี มาให้ทุกคนฟังด้วยว่าเสียงเป็นยังไงตั้งแต่ซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนฟังเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นลำโพงคู่นะคะ ไมค์ก็มีสองตัวสเตอริโอ ลำโพงก็สเตอริโอ เป็นลำโพงคู่สองตัวเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ส่วนกล้องนะคะ ก็เป็นยังไงก็ลองดูนะคะทุกคน ลองดูภาพดูนะคะสำหรับคนที่มองเห็นนะคะ ก็เอามาลองถ่ายภาพมาม่าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่เอามารีวิวนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวก็จะให้ลองฟังดูนะคะว่าไมค์ของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า เนี่ย เสียงชัดยังไงแล้วก็ดูดเสียงรอบข้างมากน้อยแค่ไหน แต่มันก็ต้องแล้วแต่สถานที่ที่เราอยู่ด้วยเนาะ แบบว่าถ้าเราไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดมีเสียงคนเยอะ ไมค์มันก็อาจจะแบบว่าดูดเสียงคนเยอะๆนะคะ อาจจะชัดดีดังดีนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ดูดเสียงแบบตอนที่เราไปสถานที่ที่มีคนเยอะๆ เดี๋ยวก็จะลองถ้าเกิดว่าได้ไปที่ไหนจะลองใช้เครื่องนี้บันทึกเสียงดูนะคะ มาให้ฟังกันว่าจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็อยู่คนเดียวก็เลยดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ เสียงรอบข้าง นี่ค่ะ เสียงไมค์ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ฟังเวลาเขาดูดเสียงรอบข้างหรือว่ามันเก็บเสียงอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ